สบายดีพี่น้องสบายดีตอนนี้ทีมงานเฮียขาวกำลังถ่ายเครื่องถ่ายของแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือว่าพี่น้องถ้าหากความของเด้อว่าสิเป็นพี่น้องทางจำปาสักสารวันสะหวันนะเขตเนาะขมวน แล้วก็เวียงจันทน์หลวงพระบางเนาะถือว่าถ้าหากความของเด้อเครื่องหอดเล่าแล้วเนาะหอดดานวังเตาสองเมกแล้ว ถือว่าเฮาสิเมื่อหมู่แรกเมื่อคันแยกเครื่องให้พี่น้องเนาะ ถือว่า ให้พี่น้องแจ้งไว้เนาะว่าถ้าหากความของเนาะพี่น้องทั้งบ้าน มืออื่นได้รับเครื่องรับของเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าจะเป็นพี่น้องทั้งมืออื่นที่ได้รับก่อนจะเป็นพี่น้องทั้งสารวันจำปาสักแล้วก็สะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนมาพี่น้องทั้งคำมวนหลวงพ่อบางที่ได้ครับมือฮื้อเด้อพี่น้องเด้อวันที่แปดวันที่เก้าเนาะได้รับเครื่องรับของเด้อ เรื่องขนส่งลาวไทยเนาะต้องไว้ใจเฮียขาวเฮียขาวรถตู้ขนส่งไทยลาวพี่น้อง รับถึงที่จัดส่งถึงบ้าน บ่มีทีมกลางทาง
มื้อนี้เรามาส่งเครื่องส่งของให้แม่ใหญ่ม่นเนาะอยู่บ้านเซ่หมงเฮียง เมืองสองคอน แขวงสะหวันนะเขต แม่ใหญ่ได้รับเครื่องรับของหลายเนาะ
หับแล้วหับน้ำลูกน้ำเต่าแล้วเออ
โอ้ย การน้ำลูกน้ำเต้าแล้วลูกเต้ามาส่งฮอดบ้านฮอดเรือน
เพื่อนข้างๆเนาะ
โอ้ย
ขอบใจเด้อ
บ้านนาเวียงเมืองนครเพ็งแขวงสะวะแขวงสารวัตรเนาะ ของฮอดบ้านฮอดเรือนเป็นที่เรียบร้อย มีหมวกมาแถมเนาะไว้ใส่แก้วข้าวแก้วน้ำ นี่บ่เฮือนหั่น เออเออ จ้ะ ฮอดหน้าบ้านเนาะขอโมขอบใจหลายๆเด้อที่ใส่บริการลูกค้าประจำได้นี่เนาะ ฝากมาตลอดเพิ่นว่า
มื้อนี้ทีมงานเฮียขาวได้มาส่งเครื่องส่งของให้บ้านค้อเนาะพี่น้องเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต ส่งฮอดบ้านฮอดเรือนเลยมื้อนี้
เครื่องบ่มีตกเหียเสียหายเนาะ
อืม
โอ้
รับทั้งที่ส่งถึงบ้าน
อ่า ถึงที่ส่งถึงบ้าน
อืมเครื่องครบเนาะเอื้อยเนาะ
บ่มีถิ่มกลางทาง
อืม ใครสิใช้บริการเฮียขาวก็รับทั้งที่ส่งถึงบ้าน บ่ถิ้มกลางทาง เครื่องเพิ่นก็มีรถ เด็กน้อยแล้วก็กระสอบ
เออบันดงงอกดงงอก
กระเป๋าลายสอง รับทั้งที่ส่งถึงบ้านเลยให้เรือนเพิ่น สบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้มาส่งเครื่องส่งของให้บ้านน้องกะล่อง เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขต มาส่งฮอดบ้านฮอดเรือนได้เด้อทีมงานเฮียขาวรถตู้ขนส่งไทยลาว รับทั้งที่ส่งถึงบ้าน มี อันนั้นมีตู้เย็นกับทีวีแล้วก็ แก๊สหนึ่งของแถมกับเป็นปลากระป๋องกับหมวกเนาะพี่น้อง มีเรือนของเพิ่น ฮอดบ้านฮอดเรือนได้เด้อ ต่อไปก็สิไปบ้านนาเสือกเนาะ